สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแรงๆครับผม ถ้ามายามเบ็ดปลาไหลพี่น้อง โอ้สั้นแห้ง นี่แหละครับใส่ไว้หมองนี่แหละพี่น้อง ที่หาลังนี่แหละครับ เนาะ หลุดมายามมึงดูพี่น้องที่คือบ่ ใส่ไว้บางเที่ยงๆนี่ครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าละ ไม่กินบ่ละพี่น้อง สายยังอยู่คือเก่าอยู่เลยครับ โอ้ โอ้ เนื้อเบิดครับ เอาไปเบื้องหลังนี่พี่น้อง บ่เอาเลยครับหลังแรก เอาเบื้องหลังที่สองพี่น้อง เสือกก็อยู่ซื่อๆอยู่ครับ แต่ว่าหลังนั้นเสือกส่ง ส่งตึงครับผมพี่น้อง หลังนี้อยู่ซื่อๆอยู่ครับ หลังนี้บ่เอาเลยพี่น้อง นี่ หลังนี้เสือกส่งตึงครับผม เอาลุ้นกันเบิ้งพี่น้อง โอ้ลมยางแห้งเลยครับ หลังนี้ส่งเสือกตึงครับผมพี่น้อง เอาบนอยู่บ่เลย อุ้ย โอ้ยบ่อยู่ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ หลังนี้ก็ตึงครับหลังนี้ตึงเอียดเลย สองหลังนี้ตึงเอียดเลยพี่น้อง เอา เอาลุ้นกันเบื้องหลังกันก่อนพี่น้อง สองหลังนี้โคตรตึงเลย หลังนี้มีตัวบ่ล่ะ โอ้ดึงออกไปไกลเลย โอ้ มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ เบ็ดก็ เบ็ดคอเดียวเท่านั้น ต้องได้โจกแล้วครับพี่น้อง โอ้ลันกดกด เอาขึ้นมาลุกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้อย่าหลุดเด้อ นี่ครับตัวมัน ตัวใหญ่พร้อมนั่น ได้บ่เนาะพี่น้อง โอ้เสือกยังตึงเลยครับ โอ้มาแล้วครับผมพี่น้องแต้มแรก นี่ครับผม ขั้นดึงไปนี่มีฉีดขาดได้ครับผมพี่น้อง ลงขวาเลยครับ มันมัน เดี๋ยวเบิ้งสองหลังนี่พี่น้องกันนี่ เดี๋ยวนี่เอาไว้นี่ก่อนครับ นี่เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง เอา ตึงเลยครับย่างตึงเลยนี่พี่น้อง อยู่บนเนาะ บ่จกบ่ได้หรอกพี่น้อง ไม่นี่หลาย โอ้ตัวบ่ใหญ่ ตัวไข่อยู่ครับบ่ใหญ่ ขึ้นมาไกลละ โอ้ นี่ หมกย่างนี้เลยพี่น้อง เตรียมสองมาแล้วครับ โอ้มันมันเด้อ โอ้ ไผล่ะว่าบ่ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ เอาไม่นี่ก่อน กล้อง จักสีเหลียวเห็นบ่น้ำเป็นย่านแสงครับผมพี่น้อง เอาเบื้องหลังนี่บัดนี้พี่น้อง เอานี่กระตึงครับ อยู่บ่ทันละ จึง อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่พี่น้อง อยู่อยู่อู้ ยังตึงเลยครับ เสือกยังตึงเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องก่อน อ๋อ โอ้ มึงสองตัวนี้นะพี่น้อง มานะ เอาเดี๋ยวผมจะเสียบไว้หมดละกล้องนะ ไปพี่น้องโอ้ยังตึงเลยเด้อ ยันตะขาดเท่านั้นครับ เบ็ดขวาเดียว โอ้ มันก็แจ้นแกนพี่น้อง เอามาไม่รู้เอามา เห็นหางแล้วครับผมพี่น้อง หางมันขึ้นมาเทิงพี่ไหม เมียหางมันเหรอ โอ้หวังมากเนาะ ออกมาลูกออกมา โอ้อย่าขาดเด้อ ผมมีแนวแท่งครับผมพี่น้อง หาแนวมาแท่งก่อน บ่ออกครับผมบ่ออก ออกก็ต้องแท่งครับ โอ้ อายะด้วยเนาะ เออ ใช่ละ โอ้ยลูกโอ้ย โอ้เดี๋ยวเนาะ ยินแก้นแก้นไม่พี่น้อง อ๋อไม่รู้อ๋อแม่ ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว ยังไงล่ะ ออกมาออกมาออกมา โอ้ โอ้ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้หลุดครับ โอ้เบ็ดล่าเลยพี่น้อง โอ้ นี่นะครับอยู่ตัวละนี่นึง ยังไงวะ โอ้ บ่ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ ตายแล้วครับนี่ผมเบิ่ง บ่เหลือดอก ตายแท้ๆพี่น้องโอ้ เห็นหัวแล้วนะมันหนึ่งนี่ เบ็ดขอเดียวซ้ำนะพี่น้องล่าเบ็ดล่าครับ โอ้สิได้เด้เบ็ดล่าพี่น้อง เนาะ ได้มาสองตัวสองแต้ม คุณละครับรวยลายรวยลายยี่สิดินคุณ นะ โอ้เสียดายดิ ไปพี่น้อง เอาพี่น้อง โอ้ได้สองตัวครับผม ตัวที่สามห้องบ่ได้ครับผมพี่น้อง ไงเติบอยู่นะครับเด้อ โอ้ล้างเลือดออกกันครับ ถือแบน บ่แบนกับบ่เป็นหยังดอก <laughs> ซ่องบ่ดังหรอกครับผมพี่น้องซ่องน้อยๆโอ้ผ่านแล้วสองตัว โอ้ผ่านเลือดตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง เอานี่ครับ ฮู้ ไม้ต่อไปครับผมพี่น้องเลขสี่หาลังดีดอก โอ้ดินแกนแห้งครับตรงนั้น ถือเบ็ดดวงเดียวพร้อม ถือเบ็ดดวงเดียวพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ไป นะครับไม้สองห้อง ประมาณสี่ห้าลังเลยแหละพี่น้อง ฮอดบุบูสี่ห้าลัง เดี๋ยวผม ไม่ก่อนเด้อจะมันสิได้ยินบ่เด้อพี่น้อง โอ้ตัวนั้นเบ็ดล่าครับผมพี่น้องโอ้เสียดายแท้ เอาอยู่นี่ สามสี่หลังพี่น้อง บ่ฮอดห้าหลังดอก แต่มันกินแล้วล่ะหลังหนึ่ง มองผมก่อนผมสิเมื่อ รู้ว่ามันสิอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ๋อ มาลุ้นมายามกันพี่น้อง ยังไง เสือกตึงบ่อุ้ยเสือก เสือกตึงเปี้ยครับพี่น้อง เบื้องหลังนี้ดู หลังนี้บ่ตึงครับผม เอาเดี๋ยวเบื้องหลังนี้พี่น้องย้อนเสียงเลยทั้งนั้น เอาตั้งให้พี่ละไป เอา มาลุ้นมายามกันเบื้องพี่น้อง เสือกดึงเปี้ยเลยครับ โอ้บ่ตึงเว้ย เอ้า เอ้า มันไข่ใช่ไหมครับพี่น้อง คือไข่วะ พี่ คุณน่ะ ดึงจนเสือกพันกันไหม หรือว่ามีคนมาเอาครับผมพี่น้อง คือเป็นของที่ครับ ยังมีตัวอยู่ด้วยพี่น้อง ใส่ไปป่ะวะ เสือกจนพันกันไหมครับ เอาผมใส่ไปก่อน นี่ยังวะ โอ้ยมันดึง ก่อนผมจะเมื่อมันดึงนะครับ ขึ้นไปบ่ได้หรอกนะ คนมาพ่อปะ ตาเอานะครับตาเนี่ย ตาพี่น้องเลยนะครับ โอ้ยยังวะ เอาใส่ไปก่อนพี่น้องเพื่อนถึงไม่กินอีก โอ้ยสองเต็ม บนตายแล้วครับ เอาใส่ไปก่อนพี่น้อง มีอยู่ลังนี่ลังหนึ่ง ดึงบน ลังนี่ อุ้ยลังนี่ดึงให้ผมพี่น้อง เห็นมั้เนาะ เดี๋ยวเด้อ ลังนี่ดึงแม่พี่น้อง ยังวะ ลังเป็นตะคือบ่คือ ลังบ่เป็นตะคือบัดคือครับ ปลาไหลงามไหม ให้ผมเบิ่งก็ได้พี่น้อง โอ้งามใหม่บ่ โอ้ยงามใหม่อีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่าสิว่า อิหยังวะ นี่ครับเบ็ดที่ผมใส่สีน้ำเงินครับผมพี่น้อง ทนครับตาเนี่ย บ่มีล่าครับ มีแต่สีหัก โอ้ยลังมันแม่พี่น้อง อิหยังวะ เอาผมเป็นยัง เลือกสองสามลังอยู่นี่พี่น้อง ไปครับ ลุ้นมาย่ำน้ำกันเบิ่งว่ามันสั้นสั้นเลยพี่น้อง สั้นเลยครับผมมอง โอ้ตั้งกล้องเลยบุบุ เอ๋อ นี่ใกล้ๆทาง ต้องเถอะก้นกระหาดิครับผมพี่น้อง นี่ครับหนทางอย่างนี้ เอ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวละ อู้สายยางตึงเลยพี่น้อง ลังนี่ ลังนี่สายยางตึงเลยครับ เอาเบื้องหลังนี่ดู หลังนี่ก็ส่งสีตึงๆพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวผมหาหมองเมียนปลาไหลก่อน หอยไว้น้ำมันนี่ละไป โอ้ มันได้เด้อปู หาหมองตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง เบื้องหลังนี่ก่อนมันอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ ปล่อยก่อนครับปล่อยก่อน หาตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ไปครับอยู่อยู่ โอ้เบ็ดอันใดน้อยนี่เนาะ น้องนั่นก็ตึงเปี้ยเลยครับ อยู่ อยู่ตักจะเอาได้บ่ทันล่ะพี่น้อง เบ็ดเอียงเนาะนี่เนาะ นี่ว่าเบ็ดน้อยเด้อหลัง โกยอย่างเดียวครับผมพี่น้องบ่โกยบ่ได้แล้วครับ เบ็ดดวงน้อยแห้ง มาลูกมา โอ้มาอุ้ย บักไงพี่น้อง อุ้ย แต้มสามเข้ามาแล้วพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดดอก กำลังวัยรุ่นครับผม พี่ไก่ผมกับมาใส่ได้พี่น้อง แต่เบ็ดหักครับมองเนี่ย เอาเก็บกันพี่น้อง แต้มสามแต้มสาม ใส่ถุงกัน <laughs> บ่มั่นใจ บ่มั่นใจให้ต้องใส่ถุงอย่างเดียว โอ้ย ไม่สิได้ยินอีกบ่เนาะไม่ เอาแกยากอีหลีได้ไม่ซื้อมาใหม่นี่ครับ หาลางเทื่อก็ได้ยินหาลางเทื่อก็บ่ได้ยิน เอา แต้มสามเข้ามาแล้วพี่น้อง ให้เบื้องหลังนั่นกันเฮา ฟังไว้ใกล้ๆกันครับมันสิอยู่บ่ ว่าสายยางตึงเลยพี่น้อง สายยางตึงครับหลังนั้น เอาเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้อง อยู่ให้ข่อยบ่น้อ ว่าสายโคตรตึง โอ้ย ลุยๆมากที่บัดนี้ เอ้า อุ้ยออกง่ายแห้งพี่น้องอู้บักง่ายพี่น้อง เบิ่ง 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 ออกมาลูกออกมาโอ้โห ปาดพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ต้องเก็บครับผมพี่น้องต้องเก็บครับ โอ้ ออกออกยังไงแล้วครับผมพี่น้องมันขึ้นหูเท่งครับ ถ้าลงหูไต่นี่เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ลงหูไต่นี่ เรียบร้อยครับ โอ้เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน เก็บก่อน เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สี่แต้มครับโอ้ โล่ไปมันครับผมพี่น้อง สี่แต้มเนาะพี่น้องเนาะ พลาดไปแต้มหนึ่งครับผม หลุดไปลังหนึ่ง อ๋อสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แก้ แก้แค้น ใส่กับหนูบ่ถือครับผมพี่น้องมื้อเช้านี้ ผมก็บ่อยากลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง คันสิบ่ลงก็ว่า ยามใดก็เอามีแต่เอามาลงยามบ่ได้ก็คือบ่เอามาลงให้เบิ่งแล้วว่าซั่น เดี๋ยวน้องคนเขาเจ้าคิดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ มาใส่บัง <coughs> ใส่บังมัน ใส่เบ็ดเอียนครับผมพี่น้อง <coughs> กับ เนื้อ เนื้อหมูเฮาคือเก่าแหละครับ อะไรไงผมพี่น้อง ตัวเอาง่ายก็เอาง่ายๆครับผมพี่น้องตัวน้อยๆบ่ซั่นเอายากๆเอ้า บ่มีหยังไรแล้วครับเด้อครับผม ที่เตรียมเฮามื้อนี้ ผมก็ว่าสิลงให้เบิ่งนะครับผมว่า ไปเม่นซ่องอาจารย์นั้นอีสานเขียวอยู่ครับผมพี่น้อง ว่าสิลงให้เบิ่งมื้อแลงจังได๋มื้อแลงค่ายากก็สิได้ลงมื้ออื่นนู่นล่ะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันลงคลิปมื้อเดียวกันมันก็สิอันนั้นโพดครับพี่น้องอยากเว้นจักมื้อสองมื้อก่อน แล้วครับจังสิลงให้ จังไดก็สิมื้ออื่น สิลงให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับผม มันมานครับพี่น้องสีแต้มยังไง ฮู้ยอด